関東一の霊峰、
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีที่
男体山をはじめ、
ยี่สิบสาม บนภูเขาที่นิโก้ครับ
高山寺や小鳥の滝、
จำไม่ได้ว่าชื่อภูเขาอะไร
白露の滝、いろは坂を
แต่ข้างหลังแบบวิวสวยมาก ข้างบนก็ยัง
逆上に行かれることができます。
มีน้ำแข็งอยู่ แล้วก็นี่ก็จะเป็นสถานีรถกระเช้า
また、
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถกระเช้าครับ
西白子山は関東線や
นี่
那須、鳥羽の山々の望める
สวยจริง ตรงนี้ก็เป็นมรดกโลกไปแล้ว
日光随一の景勝地でございます。ぜひ
แถวนี้ ฝั่งนู้นก็สวยครับ
一度ご乗車くださいませ。
ลองไปเดินดูฝั่งนู้นกัน
ロープウェイは常時運行いたします。日光ご遊覧の皆様、
ฝั่งนู้นก็ยัง
こちらは明智平の霊光でございます。標高せんよんひゃくななじゅうよんメートルの明智平の周囲、せんさんびゃくななじゅうごメートルの東京の展望台まで、
วิวก็ยังสวยอยู่ นี่ก็แบบว่าก็ยัง วิวข้างหลังก็จะเป็นว่า
バス、徒歩で到着いたします。
อ่า น้ำแข็งก็น่าจะคุมอยู่เยอะเหมือนกัน
展望台からの眺めは、真外の素晴らしく、
เดี๋ยวเราจะ
標高にせんななひゃくはちじゅうよんメートルの関東一の霊峰、
ขึ้นไปบนกระเช้ากัน เดี๋ยวไปซื้อตั๋วขึ้นกระเช้ากันครับ
男体山をはじめ、
เจอกัน ข้างบน
高原。